เวนิส เมืองที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้ เมืองแห่งเดียวที่ตั้งอยู่บนน้ำ กลางทะเลอาเดรียติก ตัวเมืองรายล้อมไปด้วยลำคลองนับไม่ถ้วน ลัดเลาะไปตามอาคารบ้านเรือน หนึ่งในแหล่งมรดกโลกจากยูเนสโก เมืองเวนิส เมืองเวนิส เวนิสหรือเวเนเซีย จุดหมายปลายทางสุดโรแมนติกแห่งแคว้นเวเนโต ประเทศอิตาลี ถูกสร้างขึ้นจากการเชื่อมเกาะเล็กๆจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด เกาะเข้าด้วยกัน ในบริเวณทะเลสาบเวนิเทีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทะเลอาเดรียติก ในภาคเหนือของประเทศอิตาลี ด้วยความสวยงามและความน่าอยู่ของบ้านเมือง ทำให้เวนิสเป็นสถานที่ซึ่งได้รับฉายามากมาย ตั้งแต่เมืองแห่งสายน้ำ เมืองแห่งสะพาน เมืองแห่งแสงสว่าง ราชินีแห่งทะเลอาเดรียติก ทั่วทั้งเมืองเวนิสนั้นเต็มไปด้วยคลองน้อยใหญ่ ลัดเลาะไปตามอาคารบ้านเรือน อีกทั้งยังมีเรือกอนโดล่าที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับเมือง แล่นเลียบตัดลำน้ำ สร้างความสวยงามแปลกตา มีสะพานข้ามคลองที่สวยเด่นหลายแห่ง กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมือง ด้วยความสวยงามและโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของอาคารบ้านเรือนริมคลอง จนสามารถกล่าวได้ว่า เมืองเวนิสทั้งเมืองก็คือพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่เข้าชมได้โดยการสัญจรทางน้ำ การเดินทางมายังเมืองเวนิสสามารถเดินทางมาได้โดยเครื่องบิน ที่นี่มีสนามบินสองแห่ง นอกจากนี้ยังมีรถไฟซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สะดวกหากเดินทางมาจากเมืองอื่นๆของอิตาลี Grand Canal Grand Canal เป็นคลองที่มีชื่อเสียงที่สุดของเวนิส นักท่องเที่ยวจะได้ล่องเรือชมบ้านเรือนต่างๆ สะพานข้ามน้ำสวยๆ ผ่านใจกลางเมืองเวนิส เชื่อมต่อไปถึงโค้งรูปตัว เอส และที่เที่ยวสำคัญต่างๆ โดยทั่วไปเรือโดยสารจะมีสามแบบ คือ เรือวาปอเรตโต เรือโดยสารแบบแท็กซี่ และเรือกอนโดล่า ซึ่งเป็นเรือแบบท้องถิ่น เป็นกิจกรรมท่องเที่ยวในเวนิส ที่จะทำให้เราได้เข้าใจถึงวิถีชีวิตของคนเมืองนี้อย่างแท้จริง เรือกอนโดล่า สัญลักษณ์ของเวนิส เรือกอนโดล่า เป็นพาหนะที่ใช้สัญจรไปมาในเวนิสมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบเอ็ด เมื่อก่อนมีหลากหลายสี แต่เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง สภาเมืองเวนิสมีมติให้เรือกอนโดล่าทั้งหมดทาสีดำ เพื่อยุติปัญหาการตกแต่งเรืออวดความร่ำรวยกัน และเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์เดียวกัน ซึ่งเหมาะกับสภาพเมืองเก่าอย่างเวนิส ในอดีตมีเรือกอนโดล่าในเวนิสมากถึง หนึ่งหมื่น ลำ แต่ปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อย ลำ ส่วนใหญ่ให้บริการพานักท่องเที่ยวนั่งชมเมืองไปตามลำคลองต่างๆ ตรงหัวเรือนั้นทำด้วยโลหะมีรูปร่างเฉพาะตัว เรียกว่าเหล็กหัวเรือ ซึ่งแต่ละส่วนมีความหมายลึกซึ้ง เช่น ตัวใบมีดโลหะรูปตัว เอส แทนคลอง Grand Canal ง่ามโลหะจำนวนหกซี่ แทนเขตทั้งหกของเมืองเวนิส ที่เรียกว่า เซสเทียรี ส่วนโค้งด้านบนรูปร่างคล้ายหมวก เป็นตัวแทนของพ่อเมืองโดเจแห่งเวนิส
Occio gobbo uno gadito, occio gobbo st'altro gadito, se mi so gobbo strighita neanche tino ti sei dritto.
โดยมีคน แจเรือ
I salito parole da ciodi, salà quattro pugni sul muso, i se ndai finì su quel buso dove Sorbetti vendeva il bimbom.
หรือก อนโดเลีย ที่คอย บังคับเรือ พาไปตามลำคลอง ตาม แต่จะตกลงเส้นทางกัน
Ho girato la Spagna e la Francia,
ซึ่งชุดของ กอนโดเลียก็มีเอกลักษณ์ เฉพาะตัว
tutti quanti i paesi lontani,
คือ สวมเสื้อ ยืดลาย
ma tamassa denati dei cani, come sti gobbi non ho mai trovato.
แถบดำ ขาวพาดขวางลำตัว บางลำกอนโดเลียจะแจวเรือพร้อมร้องเพลงให้ฟังไปด้วย ส่วนที่แคบที่สุดของแกรนด์คาเนลคือบริเวณสะพานริอัลโต นับว่าเป็นสะพานเก่าที่สวยงามและโด่งดังมากที่สุดในเวนิส สร้างจากหินจึงมีความแข็งแกร่งและสวยงามมาก ซึ่งออกแบบเป็นรูปตัววีที่มีรูปทรงแปลกตาไม่เหมือนใคร เป็นสะพานที่มีหลังคาคลุม ผู้คนนิยมมาชมวิวที่สวยงามของเมืองเวนิส จัตุรัสพิอาซาซานมาโคร จัตุรัสนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นห้องรับแขกที่สวยที่สุดของยุโรป และเป็นสัญลักษณ์ของนครเวนิส ตัวจัตุรัสนี้เป็นเหมือนรูปตัว L กลับด้าน โดยฝั่งที่สั้นกว่าเรียกว่า Piazzetta แปลว่าจัตุรัสน้อย อยู่ติดกับทะเลและท่าเรือ มีเสาคอลัมน์สองอันไว้คอยต้อนรับผู้มาเยือน โดยบนยอดเสามีรูปปั้นที่เป็นสัญลักษณ์ของนักบุญประจำเมืองเวนิสสองท่าน คือเซนต์มาร์ค เป็นรูปปั้นสิงโตมีปีก และเซนต์ทีโอดอร์ เป็นรูปปั้นของนักบุญกับมังกร มหาวิหารเซนต์มาร์ค สุดยอดงานสถาปัตยกรรมที่บ่งบอกถึงความเป็นเวนิสที่สุด ก็คงต้องยกให้กับมหาวิหารนี้ เนื่องจากมีการใช้งานศิลปะของหลายชาติมาผสมผสานรวมกัน เหมือนดังเมืองเวนิสสมัยก่อนที่มีการค้าขายไปทั่วทั้งยุโรปและอาหรับ จึงมีการประยุกต์เอาความงดงามของแต่ละแห่งมารวมกัน กลายเป็นมหาวิหารสุดอลังการ จุดเด่นของโบสถ์คือซุ้มประตูโค้งห้าช่องด้านหน้าโบสถ์ แต่ละช่องประดับด้วยกระเบื้องโมเสกสีทองและหินสีมีค่า มีภาพจิตรกรรมเกี่ยวกับนักบุญมาร์คและเรื่องราวในพระคัมภีร์ ตรงระเบียงยาวด้านบนมีรูปหล่อบรอนซ์ม้าสี่ตัว มีชื่อว่า The Triumphal Quadriga เมื่อนโปเลียนยึดครองเวนิสได้นำม้าทั้งสี่ไปประดับประตูชัยที่กรุงปารีส ต่อมาเมื่อนโปเลียนหมดอำนาจลง ม้าทั้งสี่ตัวก็ถูกนำกลับคืนมาที่เวนิส ปัจจุบันม้าทั้งสี่ตัวจริงเก็บอยู่ภายในโบสถ์ ส่วนที่เห็นด้านนอกในปัจจุบันเป็นม้าที่จำลองขึ้นแทน หอระฆังกัมปานิเล่ มหาวิหารเซนต์มาร์คมีความแปลกอีกอย่างหนึ่งคือมีหอระฆังแยกออกมาจากอาคารหลัก ซึ่งหอระฆังนี้มีความสูงเกือบร้อยเมตรจึงถูกใช้เป็นเหมือนประภาคารในการนำเรือจากทะเลมาขึ้นฝั่งที่เมืองเวนิสอีกด้วย อย่างไรก็ตามตัวหอคอยเก่าได้พังลงมาอย่างไม่มีการเตือนภัยล่วงหน้า ซึ่งต่อมาชาวเวนิสได้สร้างขึ้นมาใหม่ บนยอดหอระฆังมีเทวรูปเคลือบทองขนาดสูงสามเมตรของเทวทูตแกเบรียลตั้งอยู่ ซึ่งรูปปั้นนี้สามารถหมุนไปได้ตามแรงลมจากทะเล ว่ากันว่าถ้าเทวทูตหันหน้าเข้าสู่มหาวิหารเซนต์มาร์คแปลว่าจะเป็นช่วงที่น้ำขึ้นมีกระแสน้ำแรง หอนาฬิกา Torre del Orologio หอนาฬิกาประจำเมืองเวนิสชื่อว่า Torre del Orologio เป็นนาฬิกาที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดและมีความงดงามไม่เป็นรองนาฬิกาของเมืองใดเลย หน้าปัดนาฬิกา มีขอบชั้นนอกบอกเวลาเป็นเลขโรมันครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ขอบชั้นใน ทำหน้าที่เป็นนาฬิกาดาราศาสตร์แสดงเวลาตามจักรราศี โดยมีรูปสัญลักษณ์ สิบสอง ราศีอยู่โดยรอบ ส่วนตรงกลางเป็นตัวแทนของโลกและมีพระจันทร์โคจรอยู่ใกล้ๆแสดงข้างขึ้นข้างแรมของพระจันทร์ได้อีกด้วย ที่ชั้นบนสุดของหอระฆังเป็นที่ตั้งของรูปปั้นยักษ์ใหญ่สองคนชื่อว่า The Moors โดยทั้งคู่จะทำหน้าที่ตีระฆังบอกทุกๆต้นชั่วโมง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเล่นของหอนาฬิกาแห่งนี้ว่า Moors Clock Tower พระราชวังของโดเจ พระราชวังของโดเจผู้ครองนครเวนิส นอกจากที่นี่จะใช้เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าเมืองแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นห้องทำงานของเหล่าขุนนาง เป็นที่ประชุมของเหล่าขุนนาง เป็นศูนย์รวมอำนาจของเมืองเวนิสอีกด้วย พระราชวังของโดเจแตกต่างจากพระราชวังทั่วๆไป ที่มักจะสร้างรั้วสร้างกำแพงป้องกันข้าศึก แต่พระราชวังของโดเจกลับตั้งอยู่ริมท่าเรือ ณใจกลางจัตุรัสหลักของเมืองอย่างเปิดเผย ทั้งนี้เป็นเพราะว่าทางการเวนิสต้องการให้ประชาชนรู้สึกว่าท่านพ่อเมืองโดเจและเหล่าขุนนางมีความสนิทสนมกับประชาชน จึงไม่ต้องมีรั้วมาขวางความสัมพันธ์แต่อย่างใด ที่ชั้นใต้ดินของพระราชวังโดเจมีคุกขังนักโทษที่เชื่อมด้วยทางเดินแคบๆ และมีสะพานข้ามคลอง ซึ่งมีชื่อเรียกว่าสะพานถอนหายใจ ที่มาของชื่อนี้ก็คือ นักโทษที่เดินออกจากห้องพิพากษาไปสู่คุก จะต้องเดินข้ามสะพานแห่งนี้ ที่นี่จึงเหมือนเป็นที่สุดท้ายที่จะได้เห็นโลกภายนอก ผ่านช่องหน้าต่างเล็กๆของสะพาน สะพานแห่งนี้ก็เลยถูกตั้งชื่อตามความรู้สึกของนักโทษเหล่านั้น เวนิส เมืองแห่งสายน้ำ มนต์เสน่ห์อิตาลี คำกล่าวนี้รอคอยให้นักเดินทางจากทั่วโลกมาสัมผัส ถ้าคุณมีเวลาที่จะพักค้างคืน ณ เมืองแห่งนี้มีโรงแรมมากมายที่จะรองรับนักท่องเที่ยว คุณจะได้สัมผัสบรรยากาศของเมืองเวนิสทั้งสามเวลา ในยามเช้า ทั้งเมืองจะถูกปกคลุมด้วยหมอก งดงามราวกับเมืองในเทพนิยาย ในช่วงกลางวัน ล่องเรือชมอาคารบ้านเรือน เสมือนพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่น่าค้นหา และในช่วงเย็น คุณจะได้พบกับความงดงามของดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า และแสงไฟยามค่ำคืนที่สะท้อนกับผืนน้ำ ช่วยเพิ่มความโรแมนติกให้กับเมืองแห่งนี้ สีสันของแกรนด์คาแนลที่สวยงามแทบทุกมุม โดยเฉพาะมุมมองทางตะวันออกที่ปลายคลองเปิดออกสู่ทะเลสาบ เห็นได้ทั้งพิพิธภัณฑ์กุกเกนไฮม์และปาลาโซอื่นๆ แต่ที่โดดเด่นที่สุดเห็นจะเป็นยอดโดมของโบสถ์ซานตามาเรียเดลาซาลูเต ซึ่งตั้งอยู่ตรงปลายแหลมสุดเขตดอโซดูโร เป็นโบสถ์สไตล์บาโรกสีขาวนวล สัญลักษณ์อีกหนึ่งสิ่งแห่งเมืองเวนิส คือหน้ากาก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่อยู่คู่กับเวนิส นอกจากเทศกาลหน้ากากแห่งเมืองเวนิสที่โด่งดังแล้ว เรายังจะพบเห็นหน้ากากที่ทำเป็นของที่ระลึกตามร้านต่างๆมากมาย และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นของฝากมีชื่อไม่แพ้กัน คือเครื่องแก้วแห่งมูราโน เกาะมูราโน มูราโนเป็นเกาะที่ขึ้นชื่ออย่างมากในการผลิตแก้ว อันมีชื่อเสียงโด่งดัง ที่ทำให้เมืองเวนิสได้รับการยกย่องว่าเป็นศูนย์กลางของการผลิตแก้วคุณภาพเยี่ยม การเข้าเที่ยวชมการผลิตแก้วเวเนเทียน ที่มีชื่อเสียงบนเกาะแห่งนี้นั้น คุณสามารถรับชมการผลิตและสามารถชมการสาธิตขั้นตอนการทำแก้วได้อีกด้วย ที่สำคัญคุณไม่ควรพลาดกับการเลือกซื้อแก้วสวยๆนี้ กลับไปเป็นของที่ระลึกหรือของฝากกันด้วย นักท่องเที่ยวส่วนมากที่มาเที่ยวมูราโนจะมาแบบไปเช้าเย็นกลับ เพราะอยู่ห่างจากเวนิสเพียงสิบนาที แต่บนเกาะนี้ก็มีโรงแรมหลายแห่งให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักค้างคืนด้วย เกาะบูราโน เกาะบูราโนเป็นเกาะเล็กๆที่สวยงามทางตอนเหนือของทะเลสาบเวนิส อยู่ห่างจากเวนิสประมาณเจ็ดกิโลเมตร สามารถเดินทางมาด้วยเรือเมล์ ถือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่แสนสงบ แต่ก็สวยงามไปด้วยสีสันของบ้านเรือนตลอดสองฝั่งคลอง ทั้งตัวตึกและดอกไม้สีสันสดใส ราวกับเป็นเมืองลูกกวาง สร้างความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น สีสันสดใสเหล่านี้เหมาะแก่การถ่ายภาพเป็นอย่างยิ่ง นักท่องเที่ยวสามารถเดินลัดเลาะไปตามถนนสายหลักที่ตั้งเรียงรายไปด้วยร้านขายขนม ของที่ระลึก ร้านค้า และร้านอาหาร มีหอระฆังเอนของโบสถ์ซานมาร์ติโน ซึ่งสร้างขึ้นในศตวรรษที่สิบเจ็ดให้ได้ชมกันอีกด้วย นอกจากความสวยงามของบูราโนแล้ว เหตุผลที่คนจำนวนมากหลั่งไหลกันมาที่นี่ ก็เพื่อชมการทำลูกไม้ ซึ่งเป็นงานฝีมือโบราณที่ทำให้เกาะเล็กๆแห่งนี้เป็นที่รู้จัก ปัจจุบันคุณยังจะได้เห็นการถักลูกไม้ด้วยมือที่สืบสานมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบห้า